สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะ เอฟ ซี ล่าสุดนะฮะช่างพงช่างใหญ่เราก็มาแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นะ ช่างพงมาแล้วนะ เอฟ ซี วันนี้เรามีงานใหญ่นะ ทำตรงโน้นนะตรงองค์ปู่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ทีมงานช่างของเราก็มาแล้วเนาะ นะครับทีมงานช่างเรามาแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่นะไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่างกัปตัน ช่างพง นะก็มาแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะพร้อมลุย นะครับกัปตันก็เอาจอร์ด ดับเบิลยู บูทไว้ในรถแล้วนะวันนี้น่าจะลุยกันเต็มเหนียวนะ เอฟ ซี ช่างพงก็มาแต่เช้านะพร้อม standby นะกินแล้วบอกเขาเศร้านะ เม็ดจิลีพี่น้อง ยังไม่ได้กินเนาะ น่าจะยังนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังตั้งใจลงคลิปใน เอฟ ซี <laughs> ก็อาจจะไม่ค่อยจะคุยกับเราเท่าไหร่ ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านบรรยากาศก็ดีนะ นะบรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม นี่บ้านของพี่เหน่งก็ยังไม่ได้เทปูนเนาะ น่าจะเทวันนี้ละมั้ง นะ ส่วนตรงนี้เราก็จะลุยงานกันนะฮะวันนี้นะครับ โอ้โหบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านที่ทุ่งนาลุง อ่ะผมก็จะต้องรีบกลับบ้านนะเพื่อไปหากินข้าวกินปลาแล้วก็รีบกลับมา ลุยงานกันต่อเพราะว่าวันนี้ รถปูนมาเช้านะ เอฟ ซี รถปูนมาช่วงเก้าโมงนะ นะประมาณเก้าโมงนะ เอฟ ซี พอเก้าโมงแล้วเราต้องพร้อมทำงานนะเพราะส่วนใหญ่ผมจะ เอ่อ กลับบ้านแล้วจะอาบน้ำกินข้าวกว่าจะมานะ เอฟ ซี มันนานนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำเวลานะวันนี้ นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าดีเนาะ นะทำท่าเหมือนฝนจะตกนะ เอฟ ซี ท่านดีนะ ดู โอ้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ เอฟ ซี ท่านนะถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวนี่คงจะไม่ได้ขับรถคันนี้มานะ เอฟ ซี คงจะขับรถยนต์มาเพราะว่ามันหนาวนะ มันหนาวพี่น้องเอ้ย ขับรถยนต์มา ดอกบัวก็เริ่มบานแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านสังเกตดูในหนองบัวนะ ดอกบัวนี่เริ่มบานแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมดอกดอกบัวน่ะ เสียดายกล้องตัวนี้มันจะซูมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใน เอฟ ซี ทุกท่านน่ะ อ่ามันซูมไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะ เอฟ ซี แจ้งข่าวดีเลยนะครับ สิ้นเดือนนี้จะไปถอยโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ จะไปถอยทีเดียวสองเครื่องไปเลยนะ เอฟ ซี อ่าถอยทีเดียวสองเครื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันเครื่องเดียวเนี่ย ผมมีโทรศัพท์โน้ตยี่สิบหนึ่งเครื่อง แต่ว่าหน้าจอมันแตกนะ เอฟ ซี หน้าจอแตกแล้วก็เลนส์กล้องมันก็แตกมันก็เลยมัวมัวนะฮะ แล้วก็มีโทรศัพท์เครื่องที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตอนเนี้ยนะเป็น Oppo นะรุ่นรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ว่ามันอ่ามันมันไม่มีระบบกันสั่นนะ เอฟ ซี มันไม่มีระบบกันสั่นนะ เวลาเราถ่ายคลิปมันจะไหวๆนิดนึง แล้วก็มันจะดูตาลายถ้าเกิดเราหันกล้องเร็วนะ เออเพราะฉะนั้นก็สส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ YouTube เขานิยมใช้ก็จะเป็น Samsung นะ Samsung เอ่อ A เอ ห้าสาม หรือว่า เอ เจ็ดสาม นี่แหละนะครับ มันมีระบบกันสั่นนะ เออส่วนใหญ่ YouTube เขานิยมใช้ตัวที่มันมีระบบกันสั่นในตัวนะ เออส่วนใหญ่ Oppo เงี้ยเขาไม่ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับนะมันถ่ายภาพออกมามันสวยจริงๆนะหน้าเนียนแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการถ่ายคลิปนะ เอฟ ซี มันเหมาะกับการถ่ายรูปนะ เออ แต่เราก็จะไปดูอีกที รอบนี้เราจะไปซื้อที่ศูนย์เลยนะ เพราะว่ารอบที่แล้วนะผมไปซื้อที่บ้านม่วงนะ เอฟ ซี ผมไปซื้อที่บ้านม่วง ผลปรากฏว่าไม่มีโทรศัพท์ซัมซุงเลยนะครับ มีตั้งหลายร้านแต่ไม่มีของซัมซุงส่วนใหญ่ก็จะมีราคาถูกๆเนาะราคาราคาสองสามหมื่นไม่มี เอฟ ซี นะส่วนใหญ่เขาไม่เอามาลงขายนะครับ ราคาแพงเขาไม่ขายนะ เอฟ ซี เขาขายแต่ประมาณสี่ห้าพันเจ็ดแปดพันนะครับนะเต็มที่ก็ไม่เกินหมื่นนะส่วนใหญ่เขาขายประมาณนี้นะครับ ถ้าราคาตัวแพงๆรุ่นที่ออกใหม่ๆนะเขาไม่ค่อยขายเท่าไหร่ เพราะมันไม่ค่อยมีคนซื้อนะ เอฟ ซี นะครับ ผมก็เลยว่าจะถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้จะไปซื้อที่ศูนย์มันเลยนะในตัวสกลเลยนะ เอฟ ซี มันจะได้ได้ของแท้แล้วก็มีให้เราเลือกเยอะนะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ